สวัสดีครับ วันนี้ <laughs> พามาหาสายเบ็ด โอ้ หมายข้าวนาปีนะครับ น้ำมีบ้างไม่มีบ้าง ปลาก็เงียบกริบเลย ไม่รู้จะเป็นยังไง มาไกลด้วยวันนี้ ไป เดี๋ยวไปรอชมกันว่าจะเป็นยังไง สวัสดีครับ พามายามปลารอบแรก ทุ่มครึ่ง หลังแรกมีดึงเลยครับ เดี๋ยว มีดึงไม่ติด ไป เราใส่เหยื่อไป มาครับ ปลาตัวแรก เพียงหลังที่สอง อุ้ย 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 ปลาตัวสวยนะครับ เฮ้ย ปลาตัวสวยดีว่ะพี่ ปลาตัวเหมาะดีเนี่ย ไป เดี๋ยวปลดก่อน ปลดจากหลังนั้นมานะครับ มีติดอีกแล้ว เพียงหลังที่สาม ปลาตัวสวยนะครับ ไป เดี๋ยวผมปลดก่อน มาครับ หลังนี้เหมือนได้ยินเสียงดิ้น อุ้ย อุ้ย ตัวสวยไหม อุ้ย ตัวงาม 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 เป็นพันขี้ยา อุ้ย อุ้ย ปลาตัวสวยนะครับ <laughs> ผมไม่คิดว่ามันจะมีปลานะ ผมก็ใส่ไว้ห่างๆ ไป เดี๋ยวผมปลดก่อน หลังหน้ามีติดนะครับ ผมเปลี่ยนตัวเบ็ดมาใหม่นะครับ ตัวแค่เนี้ย ดูมันดึง โอ้โห ดูตัว นี่นะครับตัวเบ็ด ให้ดู ติดหมดนะครับ ขอให้กิน ไปนะผมปลดก่อน เอาหมด นี่หลังต่อไป โอ้โห หัวจมน้ำ อุ้ย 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 เดี๋ยว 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 อุ้ย อุ้ย ชิบหาย มายังไงนะ ขอโทษ โอ้โห ชิบหาย มายังไงนะ ดูนี่ โอ้ย ชิบหาย ผมตกใจเลย ฉลามดำเบอร์ 15 นะครับ นี่ อยู่บัก ไปเดี๋ยวปลดก่อน หลังนี้เหมือนผมได้ยินเสียงดิ้นนะครับ <laughs> ปลาเกลือ ไป เดี๋ยวผมปลดก่อน เจอแขกไม่ได้รับเชิญนะครับ ตายไหมเนี่ย โอ้ย เหี้ย ยังไม่ตาย มา ขึ้นมาดิ แขกไม่ได้รับเชิญ ไป เดี๋ยวผมจัดการก่อน มีปลาติดเบ็ด พี่ก็เก็บให้ เออ ไป เดี๋ยวปลดก่อน ติดแล้ว ดูกัน ตัวเหมาะไหม อุ้ย ตัวสวย ตัวสวย ลากขึ้น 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 จึ๊ก
นี่ครับ
มันปลาต้องตัวนี้ เว้ย
มือไม่ค่อยจะกัดตัว
กวบลงหมวงเรียบร้อย เดินกลับมา ยามเบ็ดเสร็จหมดแล้ว มีปลากิน เพิ่งกินเลยนะครับ อึ๊บ นี่ อู้ ปลาตัวสวย ดูเสียงฝนดิ อู้ ไปเดี๋ยวผมรีบเก็บก่อน สวัสดีครับ พามายามปลารอบสอง 4 ทุ่มครึ่ง ฝั่งนี้มีดึงนะครับ โอ้โห ตัวปลา นี่ เออ อ่ะ เดี๋ยวผมปลดก่อน หลังนี้มีดึงครับ อุ้ย ตัวสวยด้วย ดูดิ อึ๊บ นี่ อุ้ย ตัวสวย ไป เดี๋ยวผมปลดก่อน กินลึกอีกแล้ว หลังนี้มีติดนะครับ นี่ ตัวกลืนอีกแล้ว โอ้ย กว่าจะปลดได้แต่ละตัว ไป ผมปลดก่อน หลังนี้มีติดนะครับ ติดตุย ไป ผมไปก่อน มาครับ เหมือนได้ยินเสียงปลาดิ้น มี นี่ กลืนอีกแล้ว เดี๋ยวปลดก่อน กลืนทุกตัวเลย เออ ปลารุ่นนี้ทำไมเป็นงี้แบบไม่รู้ โอ้ย ลิ้นเริ่มพันนะครับ 4 ทุ่มครึ่งแล้ว ทางนี้เหมือนมีติดนะครับ อึ๊บ หลุด ข้างหน้าไม่ติดนะครับ ติดนะ แต่หลุด ผมดึงมาหลุด ปล่อยมันไป นี่ติดนะครับ ดูตัว อื้อหือ <laughs> น่าจะตายนะครับ ไปเก็บก่อน ไปครับ ผมได้ยินเสียงดิ้นนะ อุ้ย อุ้ย เป็นไง ตัวใหญ่ไหม โอ้ ไม่ใช่ปลา ไม่ใช่ปลา เอาเปล่า พี่เอาเปล่า ผมเดินกลับมาฝนก็ตกนะครับ มีปลาติด โอ้ นี่ ไป เดี๋ยวผมปลดก่อนฝนตก สวัสดีครับ พามายามปลาตอนตี 2 ยามมาหลายหลัง มีติดละตัวแรก นี่ ตัวสวยนะครับ เดี๋ยวปลดก่อน หลังนี้เหมือนมีเสียงดิ้นนะครับ อื้อหือ ตัวสวย กลืนอีกแล้ว เดี๋ยวผมปลดก่อน หลังนี้ มีดึง <coughs> ดูอยู่ว่าเป็นอะไร นี่ ปลาไหล แต่แม่งพันชิบหายเลย ปลดไงนี่ ปลดมาละ ไป เดี๋ยวผมปลดก่อน ไป หลังนี้ มีติดนะครับ ไป เดี๋ยวผมปลดก่อน เกินไหมเนี่ย โอ้ย ไม่เกิน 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 จะหลุดแล้ว เดี๋ยวปลดก่อน หลังนี้มันมีดิ้น นี่ ไป เดี๋ยวปลดก่อน ยามเบ็ดหมดแล้วนะครับ ก็ได้เท่าที่เห็นแหละ ไม่ไหวแล้ว นี่ก็จะตี 3 แล้วมั้ง หรือว่าตี 3 กว่าไปแล้วก็ไม่รู้ โอ้ ก็ธรรมดามันก็ไม่ปกติแล้วมั้ง มันก็จะสั่นสั่นสั่นหน่อย ไป เดี๋ยวไปลุ้นกันอีกทีรอบเช้า โอ้ย ไป เจอกันครับ ตอนเช้า ไปยามเบ็ดไม่ได้นะครับ ดูดิ โอ้ ทำไงดี อยากกลับบ้านแล้ว หนักจัด ขาวผงหมดอะ สวัสดีตอนเช้านะครับ ฝนตกหน่อย กล้องอาจจะฝ้า เสื้อผ้าผมก็เปียก หลังแรก ไม่ได้หลังแรกหรอก หลายหลังละ นี่ปลาไหล เนี่ย มันกี่คัน สามคัน นี่คันที่สี่ อย่างนี้แหละ ไป เดี๋ยวเก็บก่อน หลังไหนติดผมถึงจะถ่ายให้ดูนะครับ ถ้าไม่ติดก็นั่นแหละ ไป รอชม หลังนี้มีติดนะครับ ไป เดี๋ยวปลดก่อน หลังนี้มีดึงนะครับ ตัวงาม ไป เดี๋ยวปลดก่อน เอา มีดิ้น แต่ทำไมดิ้นเหมือนกบจัง เดี๋ยวนะ แท้ๆ กบจริงๆ กบ ไป เดี๋ยวปลดก่อน หลังนี้เหมือนมีดิ้นนะครับ ไป เดี๋ยวปลดก่อน กลืนอีกแล้ว หลังสุดท้าย และท้ายสุด ไม่กิน นี่ไม่ เจ้าของนาบอกทำไมไม่แหวกปักเลยเล่า โอ้ ไม่ไหว เราก็ข้าวเขาหนาอย่างนี้เนาะ ใครจะไปแหวกปักได้ เราก็เกรงใจ เราก็เคยคนทำนาเหมือนกันนะ ไป เดี๋ยวไปชมผลงานกัน ได้น้อยนะครับวันนี้ สัก 2 โลได้มั้ง ปลารวมนะครับ นี่ พอได้อยู่ สักประมาณ 3-4 โลได้อยู่ ไป ฝากชมคลิปด้วยครับ